โอเค กินข้าวกันค่ะ
สะเดาปิ้ง
สะเดา เขาบอกว่าไม่ขม
มีอะไรเหรอ
ปิ้งแล้วมันไม่ขม
หอมนะ หอมมาก
หอม
กินกับอะไรเนี่ย กินกับแกงนี้
มีคนเอายาของฉันมาส่งใช่ไหม
แกงวุ้นเส้น
กินกับส้มตำ
ผัดกะหล่ำปลี แกงผักหวานป่า
แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะ
เนื้อ หมูค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวชามโตๆ อันนี้ของป้าเล็บม่วง พอดีป้าไม่สบาย
ตอนนี้
ป้าเจ็บตา ใส่แว่นตาดำอยู่ตอนนี้
แม่ตัดสินใจเลือกทางเดินของแม่เองแล้ว
ดูน้องป้าไป
แกงจืด
ฉันจะทิ้งแม่ไว้คนเดียว
ก่อนนะ
แกงจืด
ไม่ได้แน่นอน
แกงจืดฟัก
เขียว
แกลองคิดดูสิมหาวิทยาลัยอยู่ที่เด
แฟง
ฟัก
ลี
แกงจืดแฟง
แฟงฟักแฟง
ถ้าฉันไปแม่ก็ต้องอยู่ที่พัทยาลาเพียงคนเดียวนะ
น่ากินจังเลยเนี่ย
นี้
เหลือจาก
อย่าเพิ่งคิดมากสิ
เหลือก็แบ่งเอาไว้ให้เหลือจากใส่บาตรก็ใส่บาตรนี่ก็ใส่บาตร
ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันจะคอยดูแลแม่ของเธอให้เอง ฉันสัญญา
นายดูแลตัวเองให้ได้ก่อน
นี่เขาแบ่งไว้ให้กิน
เอาเลย
น้องสาวล่า
ขำมากนักเหรอ
น้องสาวล่าเป็นคนทำ
ไม่มีใครเห็นคุณค่าของฉันเลย พวกเธอเห็นเป็นเรื่องตลกตลอดเลย
ทำกับข้าวใส่บาตรเมื่อเช้า
บ๊อบบี้เราไม่ได้หัวเราะเยาะแกซะหน่อย
ส้มตำนี่ขาดไม่ได้นะ
รู้ไหมว่านายเป็นคนน่ารักมาก
จริงเหรอ
แต่เราเป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้น
อันนี้อร่อยมากนะ น้ำซุปหวานเชียว
มักวิว
สด หวานมากๆ
ตอนนี้ปัญหาของฉันก็คือ สมมุติว่าฉันชวนแม่ย้ายไปอยู่ที่เดลีด้วยกันกับฉัน แกก็รู้ว่าค่าครองชีพที่นั่นน่ะ
อันนี้อร่อยมากเลยนะ
แพงมากๆอีกอย่างค่าเทอมก็แพงกว่าที่
แกงผักหวานป่านะ
แกงผักหวานปลาพี่น้อง
นี่มากด้วย เทอมแรกน่าจะประมาณ100,000ได้
หมูเค็มทอด
แล้วฉันยังต้องซื้อกล้องและเลนส์ประกอบการเรียนอีกด้วย
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงอร่อยทุกวัน
ฉันจะไปหาเงินมาจากที่ไหนได้ล่ะ
ทุกเวลาที่กิน
นายอย่าแนะนำให้ฉันไปขายไตเป็นอันขาดชนะ
นี่ด้วย
นี่น้องปากเปราะ แกบอกไม่ได้เรื่องนี้เหรอ แกเป็นน้องหรือเปล่าเนี่ย
ตกลงแกจะเอายังไง
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้นะสมองของฉันมันเบลอแล้ว
นักก็เหรอ
ไม่รู้สิ
บ่ายโมงก็เหรอ เดี๋ยวบอกเซ็ตมาหาประตูไงมาหาวันนั้นไง
ทำไมเธอถึง
จ่ายเงิน 3,500
ไม่ขอความช่วยเหลือจากพ่อเธอ
พูดภาษาต่างด้าว ไม่กินคำน้อยกินคำใหญ่ๆ
ก็ปู่เธอไงฉันมั่นใจว่าปู่เธอต้องช่วยเธอได้นะ
ข้าวเหนียวต้องถ้วย
ปู่มีบัญชีฝากประจำร่วมกับคุณย่าสำหรับเป็นค่าเล่าเรียนของหลาน
ว่ายะฮะวะ
หลานอยากได้เมื่อไหร่ก็บอกมาเลย
จริงด้วย
ไขมันนะ
นี่ฉันลืมเรื่องนี้ไปซะสนิทเลย
ไขมันจุกคอ
คุณปู่ฝากเงินไว้สำหรับค่าเล่าเรียนของฉัน ฉันลืมไปได้ยังไงนะ ขอบคุณที่ช่วยเตือนความจำ
ขอกอดหน่อย
ดูชามข้าวนะ <laughs>
ค่อยโล่งอกหน่อย เงินของคุณปู่จะช่วยเราได้ถึงสองเรื่อง จ่ายค่าเล่าเรียนของฉัน และค่าวิชาชีพของโรงเรียนด้วย
ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังถ่ายให้ดูใหม่
กินข้าวด้วยกันค่ะ
กินข้าวด้วยกันค่
ตอนนี้ทุกอย่างผม
กินข้าวด้วย
ะ
เป็นคนผิดเหรอ
กัน
ครั้งนี้คุณเกียรติดาโส
สวัสดีค่ะ